สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ วันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกๆมาแนะนำทุกคนนะครับสำหรับใครที่เติมเกมคุกกี้รันนะครับ แต่อยากเติมให้ประหยัดมากกว่านี้อีกนะครับ ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับ มีแพ็กเกจให้เลือกมากมายหลายแพ็กเกจนะครับ ใครสนใจแพ็กเกจไหนก็สามารถทักไปสอบถามกันได้เลยนะครับ จะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมวันนี้เราอยู่กันในเกม CookieRunOvenbreak กันเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ อยู่กันในช่อง Nueng GTC นะครับ วันนี้ผมจะมาปั้นตัวละครนะครับ แม่จักวานะครับ ให้ max แล้วเอาลองเอาไปเล่นกับ ปูโสมนะครับ ปูโสมใส่แบล <laughs> นะ ก็อันนี้จะเป็น skin จิ้งจอกนะครับ ที่คลิปที่แล้วผมไม่ได้ใส่ให้ดูเพราะว่ามันค้างนะครับ ก็ตอนนี้นะฮะ ยืนท่ามกลางดอกบัวผลิบานนะครับ เป็นอะไรที่สวยงามมากๆนะครับผม ใครยังไม่มีก็ไปสุ่มกันได้นะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับ ก็ คลิปนี้เราจะมาสุ่มนะครับ ไม่ใช่มาสุ่ม เราจะมาปั้นคุกกี้แมจักวา max นะครับ ผมได้ดองของไว้พอสมควรเลยนะครับ มีหีบอยู่ต้องสี่หีบนะครับ โอเค ยังไงผมเปิดผมผมไม่ต้องเลือกนะ เพราะว่าทางเกมเขามีคำบอกแล้วว่า หากการเนี่ยทุกคนดูนะโตดูตรงเมาส์ผมนะ หากรายการที่เลือกหนึ่งชนิดเป็นเลเวล max แล้วจะเปลี่ยนเป็นชนิดอื่นหนึ่งชนิดที่อยู่ในระดับเดียวกัน สมมติว่าผมแบบมีตัว max เนี่ยผมเลือกโสม max ไปใช่ป่ะ แต่โสมผม max อยู่แล้วอ่ะ ยังไงก็จะไปออกตัวละครอื่นที่ผมยังไม่ max อยู่ดีเห็นไหมมันก็สบายเราก็ไม่ต้องเลือกสำหรับคนมีของเห็นไหมยังไงก็ออกแมจักวาอยู่ดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวกดไปแบบไวๆเลยนะครับสี่หีบนี่น่าจะได้ max หรือยัง น่าจะยังเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปอัพกันก่อนนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกัน จุ๊บจุ๊บเลเวลเท่าไหร่แล้วนะครับ แมจักวานะครับ ปึ๊บใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ challenge แมจักวานะไปดูได้นะ คือผมทำไปแล้วนะครับ แต่ก็ถือว่าถือว่าเอ่อยากพอสมควรเลยนะครับ ถือว่าเอาเรื่อง <laughs> อ่ะโอเคนะครับ นี่เลย อ่า นี่นะครับ คน <laughs> คนมีของก็จะสบายหน่อยนะครับ ตรงที่แบบเออใช้ของไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็จะตันแล้วนะครับ ผมจะเอา potion ยัดไปนิดนึงก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ อ่า คุกกี้เต็มแล้วเหลือสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงเหมือนเดิมนะครับ ผมจะใช้เพชรในการสุ่มเนาะ เพราะว่าเราจะได้เก็บ point นะครับ point ดองเอาไว้แบบปั้น Legendary ในแผ่นหน้าด้วยนะครับ อ่ะ ไปเลยลูก อ่า เริ่มจากเวลห้านี่ถือว่าน้อยนะ น่าจะประมาณสัก อ่า เจ็ด เจ็ด เจ็ดหีบมะ เอาสักสองร้อย up ก่อนละกัน อ่ะ ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวไปอัพกันก่อนนะครับ อ่า สัตว์เลี้ยงนะครับ จึ๊บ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 โอเค เวลสิบสี่ อ่า สามสิบ มันจะเกินเนาะ อ่า มันเกินนิดนึง เกินนิดนึง เกินนิดนึง อ่า ถ้างั้นผม เพราะว่าสุ่มอันเนี้ยมันได้สี่สิบใช่ไหม ทุกคนเก็ตไหมว่ามันเกินมาต้องเก้าเนี่ย ใช่ปะเราขาดอีกหนึ่งขวดเนี่ย เราได้เวลสิบสี่นะครับ แล้วต้องการอีกแค่สามสิบ เราต้องการทั้งหมดสามสิบเอ็ดชิ้น แต่ถ้าเราไปสุ่มเนี่ย มาได้สี่สิบชิ้นนะครับ อืม งั้นเอา potion ยัดเลยก็ได้ ผมจะได้ไม่ต้องใช้เพชรด้วย อ่ะ โอเค นะครับ โอเคนะครับ ผมก็ตันทั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมมารับภารกิจตรงนี้นะ จะเป็นภารกิจสมบัติฟรีนะครับ ที่เราปั้นตัวแมจักวามานะครับ นี่นะครับ จะเป็นสมบัติ อ่า เห็นทุกคนคล้ายๆแบบ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู เป็นสมบัติ คล้ายๆแบบนั้นนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปลองวิ่งกับปูโสมนะครับ อ่า ปูโสมนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ในการวิ่งผมจะวิ่งเป็นแบบใหม่นะครับ ที่เข้ามาก็คือวันแสวยาวนานขององค์กรผู้พิทักษ์เวลานะครับ อ่า จึ๊บนะครับ แมจักวานะครับ แล้วก็จะเป็นปูโสม เดี๋ยวผมขอดูสมบัติก่อนว่า แมจักวาเนี่ยติด ติดเมตาสักด่านหนึ่งหรือเปล่านะครับ เพราะว่าดูจากตัวละครแล้วเหมือนจะไม่ค่อยเก่งนะครับ นี่ อืม ไม่ติดเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ด้วยว่า เออมัน มันระยะมันจะพอถึงขวดเลือดหรือเปล่านะครับ อ่ะอย่างเนี่ยอย่างด่านนี้ยังไม่ติดเลยนะ <laughs> เพราะฉะนั้นใครที่กำลังจะปั้นแมจักรวาลเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับ เดี๋ยวค่อยพูดไปท้ายคลิปดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราไปลองลองวิ่งกันดูดีกว่านะครับ อ่างั้นผมขอเป็นสมบัติทำแต้มสามชิ้นเลยก็แล้วกันนะครับ เออผมลืมดูเลยว่าคลิปนี้ผมหมดไปเท่าไหร่นะครับ น่าจะประมาณ อ่าหมื่นกว่าเพชรหรือเปล่านะครับหมื่นกว่าเพชรไหมจำไม่ได้ งั้นผมเอาเป็นสมบัติทำแต้มสามชิ้นเลยแล้วกันเนาะ จะเป็นยันนะครับ แล้วก็ อ่าหยดเพลิงบริสุทธิ์ อ่ะ เอาหมีไปด้วยนะครับ เหมือนสมด่านนี้จะมีสมบัติหมีอยู่เนาะ ไปลุยเลยนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปวิ่งกันดีกว่านะครับ ผมจะขอเป็นปรับระดับแบบง่ายที่สุดแล้วกันเนาะ เพื่อความแบบ <laughs> ความง่ายในการวิ่งด้วยนะครับ เพราะว่าผู้เล่นใหม่ก็น่าจะมาเล่นด่านไม่กี่ดาวหรอกนะครับ ประมาณนี้แหละ อุ้ยมิส โอ้ยมิส <laughs> มาถึงก็กดมิสเลยอ่ะ เนี่ย คือแบบผมว่าตัวละครมันแบบ มันค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่า มันยากด้วยนะครับ เออ มันยากแล้วก็แบบ ผมมองว่าแต้มก็ไม่ดีด้วยนะครับ มันไม่เหมาะที่จะปั้นอยู่แล้วนะครับ ถ้าจะให้เลือกปั้นเนี่ยไปปั้นสละนะครับ กระเทียมดำไวโกดยังดีสักกว่านะครับ อ่า ประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับผม
가끔은 조용히 생각해보곤 해. 어디쯤 와 있는 걸까?
내 맘에 그려온 눈부신 날들이 아직도 멀기만 한 걸. 많은 생각과 오랜 기억이 날 붙잡아 끌어도 멈추지 않는 걸. 너의 미소 내 맘에 담아 나를 다시 뛰게 하는 걸. 너의 응원 용기로 남아 오래도록 함께 할 거야. 두 팔을 뻗어 내 손을 잡아 이제 우린 함께인 거야. 간직할게 단단한 마음 큰 날개가 되어줄 거야. 뚜뚜루루루 뚜뚜 뚜루 뚜 뚜 뚜루루루 뚜 뚜 뚜루 뚜 뚜루루루 뚜 뚜 뚜루 뚜 뚜 뚜루루루 뚜 뚜 뚜루. 때로는 여전히 망설여지곤 해. 이 길이 맞긴 한 걸까? 그토록 꿈꿨던 그날의 다짐이 까마득하기만 한 걸. 앞선 걱정과 뜻 모를 시간이 나를 막
อ่ะโอเคนะครับผมก็อย่างที่ได้เห็นกันนะครับ คะแนนออกมา หกร้อยสามสิบแปด ล้านนะครับ ที่เห็นเป็น S บวกเพราะว่ามันเป็นระดับหนึ่งดาวนะ เมื่อกี้ผมตั้งไว้หนึ่งดาวเห็นไหม ได้มาคะแนนมาประมาณ หกร้อยสามสิบแปด ล้านนะครับ ถ้าถามในมุมผมนะ <laughs> ผมว่าแบบ อ่ะอันอันนี้คือไม่ได้ดูถูกนะ เอาแบบพวกโยเกิร์ตไปเล่นเนี่ยนะครับ ตัวละครแจกอะในเนื้อเรื่องเนี่ยนะครับทุกคนพิมพ์ไปเลยนะ ว่าโยเกิร์ตนะทุกคนใครที่เล่นเนื้อเรื่องเนี่ยน่าจะมีนะครับ เอาโยเกิร์ตนะครับ ผัดกับตัวโสมเนี่ย ผมว่าคะแนนน่าจะดีกว่าตัวใหม่หรือเปล่า <laughs> เนี่ยนะครับโยเกิร์ตมันมีแจกในเนื้อเรื่องนะครับ นี่เลยเนื้อเรื่องแรกเนี่ยมันมีเนื้อเรื่อง แจกในเนี้ยนะครับ ในเนื้อเรื่องเนี่ยนะก็ ตัวละครใหม่นะ ถ้าถามในมุมแบบว่า ถ้าแบบเล่นเอาแบบ ถ้าเล่นแบบเอาจริงเอาจังเนี่ยไม่ควรปั้นนะครับ แต่ถ้าเล่นแบบสนุกสนุกคลายเครียดนะครับ ก็ผมมองว่า ปั้นก็ได้นะครับ ใครมีของเหลือก็ปั้นได้นะครับ แต่ถ้าคนที่แบบไม่มีของจริงๆเนี่ยอย่าไปปั้นนะครับ เอาแค่แบบพอผ่านคุกกี้ challenge เนี่ยนะครับ เอา challenge เอาของตรงเนี้ยพอนะครับ challenge คืออะไร challenge ที่มันเป็น challenge คุกกี้อะครับตรงเนี้ย เอาแค่พอผ่านตรงนี้พอนะครับ เพราะว่าของรางวัลตรงนี้ค่อนข้างดีเนาะ ก็อย่างที่ผมบอกอะใช้ของมันก็ไม่เยอะ แต่อาจจะต้องมีเทคนิคในการวิ่งด้วยนะสำหรับ challenge ตรงนี้นะ ก็ผมไม่แนะนำให้ปั้นสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ แล้วเหมือนในการอัปเดตครั้งเนี้ยนะผมมองว่าตัวที่น่าสนใจเนี่ยน่าจะมี อ่าโสมเนี่ยน่าสนใจที่สุดแล้วอย่างที่เรารู้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาเซตจิ้งจอกมาทำแต้มกับนักปรุงยาดูนะครับ ว่าจะเป็นอะไรยังไงนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ใครชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ